ไปต่อกันที่จังหวัดชัยภูมินะคะซึ่งก็มีงานเจ้าพ่อพญาแล
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วตอนนี้นะคะก็สีสันงานเจ้าพ่อพญาแลประจำอำเภอบ้านเขว้าและงานไหมมัดหมี่ของดีบ้านเขว้าค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะก็ได้เชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการลองนวดแล้วก็ซัดหมัดฟางข้าวใส่เหลาไม้ไผ่ค่ะ ในงานเจ้าพ่อพญาแลประจำอำเภอบ้านเขว้าและงานบุญล้อมข้าวใหญ่งานมัด ขออภัยค่ะงานไหมมัดหมี่ของดีบ้านเขว้าประจำปี 2566 ที่มีระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิค่ะก็ได้ตีกลองเสงเปิดงานนะคะซึ่งจังหวัดชัยภูมิค่ะจัดขึ้นเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของพระยาภักดีชุมพลค่ะผู้ก่อสร้างเมืองชัยภูมินะคะและก็น้อมถวายสักการะแด่ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านค่ะผู้ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนจังหวัดชัยภูมิเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมมัดหมี่อำเภอบ้านเขว้าค่ะและของจังหวัดชัยภูมิให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะโดยภายในงานค่ะมีจัดกิจกรรมพิธีบวงสรวงพิธีถวายช้างถวายม้าที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะในงานเนี่ยก็ยังมีการรำบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลโดยหญิงสาวนะคะจากทุกหมู่บ้านทุกตำบลเนี่ยอำเภอบ้านเขว้ากว่า 1,400 คนค่ะรวมบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลค่ะและการแห่ขบวนศิลปะวัฒนธรรมของประชาชนจากทุกตำบลค่ะล้วนแต่ว่ามีความสวยงามนะคะและแห่งศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นและการแสดงวิถีชีวิตของชาวอำเภอบ้านเขว้าค่ะรวมไปถึงการจัดประเพณีบุญล้อมข้าวใหญ่นะคะในช่วงบุญเดือน3ค่ะหรือว่าบุญคูณลานซึ่งเป็นประเพณีของชาวอีสานนะคะที่แสดงให้เห็นจิตวิญญาณของชุมชนที่ดำรงอยู่ด้วยวิถีเกษตรกรรมมาช้านานค่ะในงานนะคะนายโสพลสุวรรณรัตน์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยนายอารามโลวีระค่ะนายกอบจ.ชัยภูมินะคะ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินายอำเภอบ้านเขว้านายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านเขว้าค่ะก็ได้ทดลองนวดข้าวค่ะหรือว่าตีข้าวและซัดมัดฟางข้าวค่ะให้ปักในหลาไม้ไผ่เนี่ยเบื้องหน้าไม่ถึง4
ค่ะ
เมตรในครั้งนี้ด้วย
สมัยก่อนเขาไม่มีรถเกี่ยวข้าวนะคะคุณภาวิตาเขาใช้วิธีการนวดข้าวแบบนี้แหละ
ค่ะ โอ้
ดิฉันเคยเห็นเพราะว่าบ้านดิฉันเนี่ย
ค่ะ
<laughs> อยู่บ้านนอก <laughs> นะคะ
<laughs> ก็เป็นประเพณีเป็น
อ่า
วิถีดั้งเดิม
ค่ะ
ท่านบอกว่าทำยากนะคะ ถ้าใครอยากทำก็ต้องลองค่ะงานนี้
ค่ะ